สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ คราวนี้นี่เป็นอ่าเกม mod นะฮะ mod จากอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่อ mod อะไรนะวะอ่า Azeroth Koprulu Hyper War นะฮะ ซึ่งก็กลับมาอยู่กันใน mod นี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ว่า mod นี้นี่ยังอยู่ในช่วงอัลฟาเช่นเดิมนะฮะ ยังไม่ได้พัฒนาเป็น beta หรือว่าเป็นตัวเต็มจริงๆนะนี่นี่เป็น replay ที่เขาทดลองเล่นกันเฉยๆนะในกลุ่มของผู้ผู้สร้าง mod นะประมาณนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กับคุณ Magnus the Red นะครับผมซึ่งเล่นเป็น Night Elf สีชมพูนะ จริงๆเขากด random นะ แล้วก็ random ได้ Night Elf นะฮะอ่ะส่วนคู่ต่อสู้ของเขานะครับ คุณโรสบูดิโอนะครับเป็น Terran สีเขียวนะครับ เขียวเข้มด้วยนะฮะอ่าอยู่ฝั่งอยู่ฝั่งซ้ายนะ อยู่ใน map Honor Ground นะครับผมซึ่งถ้าผมจำไม่ผิด map นี้เนี่ยมันน่าจะเป็น map ที่มาจาก StarCraft ภาคแรกนะ อ่าโอเค แล้วตรงนี้ก็ อ๋อ ใช่ครับ mod นี้นี่เขาจะเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า creep นะฮะ พวก creep นี่แหละ ยืนประจำจุดตรงนี้เลยนะครับ อ่า ให้ฝั่ง Warcraft เนี่ยได้เอ่อ up level ฮีโร่นะฮะ ก่อนที่จะปะทะกันกับศัตรูโดยตรงนะ ซึ่งตรงนี้ว่ายังไงเนี่ย โอ้ ตรงนี้มีทั้งหินแล้วก็มีทั้ง creep นะเนี่ย เป็น Brigand Bandit นะฮะ อืม โอเค มันก็แปลว่าโจรนั่นแหละ <laughs> อ่ะ มาดูกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตานี้ก็จะเป็น Terran ปะทะกับ Night Elf นะครับผม แต่ว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่าเอ่อ unit ฝั่ง Warcraft เนี่ยมันจะมีความอึดนะครับ มันจะมี มีเขาเรียกว่าไงมีพลังชีวิต มีเกราะที่เยอะกว่าฝั่ง StarCraft อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นเอาง่ายๆคือฝั่ง Warcraft เนี่ยจะตายตายยากกว่า แต่จะสร้างช้ากว่านิดนึงนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ฝั่งสีเขียวเขาก็ส่ง เอส ซี วี เข้ามา scout นะอ่าแต่ถึงแม้ว่าฝั่ง Warcraft เขาจะมีความอึดนู่นนั่นนี่มากกว่า แต่ว่าอย่างที่รู้ๆกันนะว่า อย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่าคนทำ mod เขาก็พยายามปรับ balance อยู่นะ ตอนนี้ก็ในใน Discord ของ mod นี้ก็โอ้โหคุยกันแบบดูเดือดนะว่าจะปรับยังไงดีอะไรอย่างนี้นะอ่าในในตอนนี้นะฝั่งสีเขียวว่าไงครับ มาลง base สองตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้ barrack มาแล้วต่อเป็น factory ส่วนฝั่งสีชมพูนะครับกำลังสร้างเอ่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ Warden นะฮะกำลังสร้าง Warden มานะครับ แล้วตรงนี้ Archer ออกมาแล้วนะฮะ เอส ซี วี แตก โอเคเรียบร้อยนะครับ Warden ชื่อ Alsa Iron Cell นะฮะอือหือ Iron Cell กรงกรงเหล็กนะฮะห้องขังเหล็ก คุกเหล็กเออประมาณนั้นแหละ จริงๆก็ตาม น่าจะแบบล้อเลียนตามตามชื่อประเภทฮีโร่นะ Warden นะเออ Warden แปลเป็นไทยก็คือพัสดีนะ พัสดีหรือสัสดีวะสัสดีสิเออใช่ไหมคนคนคุมเรือนจำอ่ะเออนั่นแหละ บางทีผมผมชอบจำสลับกันนะสัสดีกับพัสดี อ่าประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าเราก็มาดูกันนะ แต่ว่านี่ผมก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะว่าฝั่ง Warcraft เนี่ยผมอาจจะเออทุย เออถูกแล้วฝั่ง Warcraft เนี่ยผมอาจจะไม่ได้แม่นสักเท่าไหร่นะ อืม ผมก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้ ยู ไอ หน้าจอแบบนี้นะ เพื่อที่จะดูรายละเอียดนะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้ คุณส่งฮีโร่ออกไป scout เลยนะ นี่นี่คือเน้น scout ล้วนๆนะครับ ไม่ได้โจมตีแล้ว โอ้โห ลาก creep มาไกลมาก โอ้โห creep เดินออกมาไกลขนาดนี้เลยเหรอ ไกลเกินนะฮะ เคนอล assassin เรียบร้อย นอนอ assassin นี่เวลายิงมันยิงติดพิษด้วยนะ unit ที่ได้รับพิษก็จะ อ่าอะไรนะ ได้รับ damage เรื่อยๆนะ แต่ว่าฮีโร่ของฝั่ง Warcraft นี่มัน regen เลือดเร็วอยู่แล้วนะ โอ้แล้วกด skill Fan of Knife มาด้วยนะ ก็คือ โปรยมีดออกมารอบๆตัวเองนะครับ ซึ่งจะทำ damage รอบตัวเนี่ยเจ็ดสิบห้าหน่วยนะ อ่า cooldown หก radius สี่ cooldown หกวิ รัศมีสี่ อืมรัศมีก็ประมาณนี้ แต่ว่าตัวบ่งบอกรัศมีนี่อยากให้เขาเปลี่ยนจังเลยนะ เอาไปใช้ของ Night Elf ได้ไหม อันนี้มันของ Undead นะเนี่ย เป็นวงสีม่วงๆเงี้ย <laughs> อ่ะ โอเคครับ ฝั่งสีชมพูตอนนี้ลง base สองต่อเลยนะ มาช้าไปนิดหนึ่งนะ อ่า แต่ไม่เป็นไรนะ ไหนดูฝั่งสีเขียวซิเขาเล่นยังไง โอ้โห ลงบังเกอร์ก่อนนะครับผม จังหวะนี้ บังเกอร์มาผลิตอะไรครับ ผลิต marine นะฮะ อ่า marine ตรงนี้ลง Command Center นะครับ จะลง base สามแล้วนะ อ่ะฝั่งสีเขียวนะครับ กด Stim Pack มานะ มี Marauder ด้วยนะครับ เป็นตัวเอาไว้แทงนะฮะ อ่า แล้วก็มี Siege Tank ด้วยนะครับ ก็ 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 ก็ไว้แทงก็ได้ เออ นะฮะ <laughs> อ่าแต่ว่า Marauder นี่ผมว่าจำเป็นนะในการเล่นสู้กับฝั่ง Night Elf นะ เพราะว่า Night Elf เนี่ยจะมี unit ที่เรียกว่า Huntress นะครับ อืม Huntress มันก็เป็น unit นี่ไง เป็น Armor นะ Biological ซึ่งเป็น unit ที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออ ผมจะพูดอะไรวะ อ๋อ Marauder นี่เป็น unit Anti Armor เออ นั่นแหละฮะ ประมาณนี้ Archer damage เก้าถึงสิบสาม อืม damage เอ๊ะ แต่ว่าตัว Huntress damage normal range weapon เอ้า damage Huntress เขาปรับใหม่นะเนี่ย อ่า จริงๆ Huntress เนี่ยจะทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท light นะ อันนี้เขาเอาออกแล้วนะ เป็น สิบห้าถึงสิบแปด เฉยๆนะ โอเค เข้าใจได้ ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีเขียวเหมือนจะได้ยินอะไรแวบๆแล้วนะ ตรงนี้ โอ้ ยิงทิ้งเลยได้แร่ด้วย Slipper of Agility ยิงทิ้งครับ อย่างนั้นเลยฮะ อย่าปล่อยให้ศัตรูเก็บได้ อุ้ย ตรงนี้มีแร่ทอง อุ้ย เดี๋ยวนะ map นี้มันสามารถมาขยายแร่ทอง ไอ้ฐานทองได้ง่ายๆเลยนะเนี่ย ตรงนี้ อ๋อ จริงๆ มันเป็น map เอ่อ ผู้เล่นสี่คนนะ ลืมบอกไป นะครับ แต่ว่า ทีมงานนี่เนี่ยเขาก็ปรับมาให้เล่นกันได้สองคนนะ ไม่ใช่ปรับสิเขาเรียกว่าอะไรนะ เอา map เอา map สี่คนมาเล่นมาเล่นกันแค่สองคน เออ นั่นแหละ เป็นแมตช์หนึ่งปะทะหนึ่งนะ โอเค ตอนนี้ฝั่งสีเขียวสแกนดูเลยนะครับผม Marine Marauder โอ้โห มี Siege Tank support ด้วย มันจะไหวเลยครับ ฝั่งสีชมพูนี่อย่างเยอะเลยนะ อือหือ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห Marine ตายไปเกือบ เกือบหมดแล้ว เอ้า Medivac แตกเรียบร้อยครับ Siege Tank นี่ก็ไม่น่ารอดนะฮะ บึ้มนะครับ อือหือ เรียบร้อยแล้วตรงนี้ฝั่งสีชมพูนะฮะ อัปเกรดบวกสองนะครับ ให้กับเอ่อ Archer Huntress Grave Thrower แล้วก็ Hippogriff Riders นะฮะ อ่า เป็นเขาเรียกว่าไงวะเขาเรียกว่าอะไรนะ Strength of the Moon นะฮะอืมแต่วันนี้ Strength of the Wild อัปเกรดแบบพวกพวก melee พวกสัตว์นะฮะ ตรงนี้อ่า ตอนนี้ก็ถึงช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนแล้วนะฮะ unit Night Elf ก็จะล่องหนได้นะครับ แค่บางตัวนะ อย่าง Priestess of Moon นี่ชื่ออะไร Cathris Star Song นะฮะ Hero โอเค ไหนดูซิเป็นอย่างไร ตรงนี้ Liberator โอ้โห เดินทางมาถึงแล้วนะ Concord Cannon Damage เจ็ดสิบห้า โอ้โห ฝั่งสีชมพูลงป้อมไว้เลยนะฮะ Ancient Protector นะครับ แล้วประเด็นคือ Liberator มันยิงสิ่งก่อสร้างไม่ได้นะครับ ถ้าใช้ Defender Mode วิ่งมาตรงนี้ก็แตกสิครับ เรียบร้อย โอ้โห Level Up เลยนะ อือหืออ้าว Warden มี skill Blink แล้วนะฮะ จังหวะนี้แหละ น่าสนุกนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็เป็นนกฮูกนะฮะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ Sentinel นะฮะ เป็น skill ของ Huntress นะครับ เอาไว้ดูพวกล่องหนได้ด้วยนะ เปิด map ประมาณนี้ ส่วนตรงนี้ฝั่งสีเขียวนะครับ ก็มาอย่างเยอะเลยนะฮะ Personal Cloaking หืออุปกรณ์ล่องหนส่วนบุคคลนะฮะ เล่น Ghost นะครับ ก็ดีนะฮะ ยิงไปเอาไว้ทำลาย Energy ของฮีโร่นะฮะ แล้วจังหวะนี้ว่ายังไงครับเนี่ย ลงอะไรครับเนี่ย Factory มานะฮะ ฝั่งสีน้ำเงิน เพิ่มเติม โอ้โห เอ้ย ไม่ใช่สีน้ำเงิน <laughs> สีเขียว พูดผิดนะฮะ โอ้โห แล้วเมื่อกี้นี่มีเสียงมอไซค์วิ่งผ่านหน้าบ้านด้วยนะฮะ ต้องขออภัยนะครับผม ถ้าเสียงมันเข้าไมค์นะฮะ มีใครเปิดเพลงด้วยนี่ แถวบ้านผมนี่อีเวนต์เยอะนะช่วงนี้ อ่ะ อ่ะ <coughs> ฝั่งสีเขียวนะครับ Liberator เอามาแล้วนะฮะ อันนี้ Advanced Ballistic โอเค ต้องอัปเกรดก่อนนะฮะ Increase เพิ่ม เพิ่มระยะยิงใน Defender Mode อีกสองหน่วยนะฮะ แต่ว่าฝั่งสีเขียวน่าจะยังไม่ออกไปโจมตีในช่วงนี้หรอกนะฮะ ดูทรงแล้ว เพราะว่าต้องฟาร์มกองทัพก่อนนะ กองทัพนี้ต้องมาเยอะๆเลยนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยพูดไปนะว่าฝั่ง StarCraft เนี่ย unit มันตายง่ายนะ ถ้าเทียบกับฝั่ง Warcraft แล้วนะครับ โอเค ว่าไงครับ สีชมพู โอ้ ขยาย base สาม ตรงนี้นะฮะ Tree of Life ก็กำลังมานะฮะ Ancient Protector เป็นป้อมของฝั่ง Night Elf ลงไว้สองจุดเลยนะฮะ หลังแนวแร่แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ป้องกันยานบินบินเข้ามานะฮะ ซึ่งฝั่ง Terran นี่ยานบินเยอะแน่นอนนะ <laughs> ไม่ใช่เยอะแน่นอนดิ ก็เออเยอะแหละ พูดอะไรวะเนี่ย อ่ะ ช่างมันนะครับ ฝั่งสีชมพู อ่ะ มาเก็บคลิปตรงนี้ก่อนนะ ไม่รู้ว่าได้อะไรไปบ้างนะ แล้วตอนนี้ โอ้โห Warden ได้ Clarity Clarity Potion อ๋อ เพิ่ม เพิ่ม mana ถ้าใช้แล้ว แล้วก็มีเพิ่ม agi ด้วยนะ บวกสาม บวกสาม ตอนนี้นี่บวกไปเยอะมากเลยนะ <laughs> ส่วนฝั่ง Priestess of Moon ไม่มีไอเทมเลย อ่า แล้วตรงนี้ยิงหินทิ้งทำไมครับ แล้วฝั่งสีเขียว โอ้โห สแกนได้ถูกจุดมากๆเลยนะ คุณอะไรวะสีเขียว เขาชื่ออะไรนะ โรสบูดิโอนะ <laughs> เห็นแล้วนะครับ โอ้โห คุมโซนไว้เลยนะครับ Liberator สามลำนะฮะ กลางไว้เลยนะครับ อ่า มีการย้ายตำแหน่งนิดนึงนะครับ Siege Tank ว่ายังไงครับ พับเก็บนะฮะ โอ้โห แต่ว่าเล่นสู้กับฝั่ง Terran นี่ต้องระวังอย่างหนึ่งก็ตรงที่นี่แหละ เขามี unit คุมโซนนะ unit ทำ area control นะ อ่า ตรงนี้ เอ้ย อะไรนี่ Tome Tome of Intelligence ใช้แล้วเพิ่ม Int ฝั่งสีเขียวยังไงครับ กลางอย่างนี้เลยนะ สีชมพูเข้าไม่ได้นะครับ เข้าไปนี่แตกแน่นอนนะจังหวะนี้ อือหือ โอ้โห เน้น เอ้ย มี Hippogriff ด้วยนะครับ Hippogriff เออ ถูกแล้ว เอาไว้ยิง unit ภาคอากาศ เออ ไม่ใช่ยิงสิ มันเป็น damage อ่า melee นะฮะ อ่า เอาไว้จิกนะฮะ เอาไว้จิกยาน <laughs> ยังไงครับ ใส่กันเลยไหม จังหวะนี้ยังนะ ยังยังฝั่งสีชมพูก็ยังไม่กล้าเข้านะ สี สีเขียวก็เช่นกันนะครับผม ตรงนี้ เฮ้ย มี Dryad ด้วย โอ้โห นานๆทีจะได้เห็นนะเนี่ย Anti Spellcaster ของฝั่ง Night Elf นะฮะ มี skill Abolish Magic อ่า ยกเลิก buff ของศัตรู แล้วก็ อ่า ยกเลิก ยกเลิก อ่า Negative buff ที่กระทำต่อ unit พวกตัวเองนะ ประมาณนั้นแหละ นะครับ แล้วตรงนี้ Slow Poison อาจยิงแล้วก็ จะทำให้ unit ที่โดนโจมตีติด slow นะ Spell Immunition เอ้ย Spell Immune Immunity อ่า ก็คือไม่โดน skill นั่นแหละ แต่ว่าตอนนี้ Siege Tank นี่ โอ้โห รุกหน้าแล้วนะครับผม มี Widow Mine เข้ามาด้วยนะฮะ ตอนนี้ฝั่งสีชมพูเล่นยังไงครับเนี่ย โอ้โห ผลิต Dryad มาเพิ่มเติมนะฮะ อ่า มี Ancient of War กำลังสร้าง Glaive Thrower ด้วยนะฮะ Siege Unit ของ Night Elf นะครับ แล้วตรงนี้ยังไงครับ โอ้ย เข้ามาแตกนะครับ โอ้โห ไม่เหลือร่องรอย อื้อหือ ตรงนี้ เอาแล้วนี่อะไรครับเนี่ย Ghost นะฮะ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ็น วี Vision Game Sight instead of losing vision during the night อ๋อ ทำให้มองเห็นในกลางคืน อ่า ตอนกลางคืนไกลขึ้นนะฮะ แทนที่จะมองเห็นได้สั้นลงประมาณนี้ ครับ แต่ว่ายังไงล่ะ อื้อหือ ตรงนี้ปะทะกันแล้วนะครับ ฝั่งสีชมพู โอ้โห หลังจากที่ฐานใหญ่แตกไปแล้วเรียบร้อยนะ อย่างที่เห็นนะครับ ตรงนี้ยังไงฮะ ก็ต้องขึ้นหนีขึ้นที่สูงก่อนนะฮะ สู้ไม่ไหวนะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งสีเขียวนี่มีโอกาสสูงมากเลยนะ ที่จะได้รับชัยชนะนะครับ แล้วก็จะมี Ghost ออกมาอีกคนนึงนะฮะ กำลังผลิตอยู่เลยนะครับผม ตรงนี้ Glaive Thrower มาแล้วนะครับผม ยิงอัดเข้าไปมี Dryad อยู่แนวหลังด้วยนะ Marine กด Stim ไล่ยิงใส่ โอเค ตายถอยก่อนนะครับ ฝั่งสีเขียว จังหวะนี้ฝั่งสีชมพูก็เร่งการผลิตนะฮะ มีอัปเกรดมาด้วยนะครับ Reinforced Heights อ่า อัปเกรดให้ Dryad ใช่ไหม ใช่นะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ อือหือ อ่า มี Widow Mine ยังไม่ทันได้ยิงเลยนะครับ ไปแล้วตัวนี้ แต่อีกตัวหนึ่ง แล้วตอนนี้ฝั่งสีชมพู supply block นะฮะ โอ้โห ยากเลยครับ อือหือ Glaive ยิงแข่งกับ Siege Tank แต่ว่า Glaive นี่มันยิง Siege Tank ไม่ถึงนะ Siege Tank ยิงได้ไกลกว่านะ แล้วตรงนี้ โอ้โห ฝั่งสีเขียวกด Stim ไล่ไถหน้าบ้านเลยครับ เรียบร้อยครับ ฮีโร่ตายไปอีกหนึ่งนะ ตอนนี้กำลังเรียก Warden กลับมาเนี่ย ไปแล้วนะครับผม โอ้โห อย่างเร็วเลยนะ คุณแมกนัสเดอะเรด อือหือ ก็แง่แล้วครับ โดน โจมตีดันหน้าบ้านซะขนาดนี้นะครับ สู้ไหวนี่ก็แปลกแล้วนะฮะ โอ้โห นี่ขนาดมี Ancient of Wonder นะครับ มีร้านขายของด้วยนะเนี่ย เขาไม่ได้ซื้ออะไรมาเลยใช่ไหมเนี่ย นอกจากอันนี้นะ Clarity Potion นะ อ่ะ แต่สุดท้ายแล้วนะครับผม ชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณโรสบูดิโอฝั่งสีเขียวนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ